ทางใดดำแดดแล้วก็ คอมเมนต์บอกกันหน่อยเด้อ ทางนี้ กำลังดำได้ สามสี่ มื้อนี่แหละ สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะมาพบกับข้าพเจ้าเช่นเคยเนาะเท้ง สตูดีโอเนาะ มา ติดตาม เกาะติดชีวิตชาวนาเช่นเคยเนาะมื้อนี้ดำนาเนาะเมื่อวานนี้โลกา มื้อเช้านี้บ่ได้ถ่ายเพราะว่าไอ้ ถ่ายเองก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ นี่น้องเคยถ่ายได้ถ่ายนาก็เลยได้ถ่าย ไถนาเตรียมดำเนาะ และนี่ก็แม่นกะที่เราลกมาเมื่อวานนี่เนาะ บ่มีฝนตกมาจากเถื่อเนาะเราก็เลย ต้องใส่ตัวซอย ใส่โป้มดูดน้ำขึ้นมา ใส่ฝนเทียมแทน เพราะว่าช่วงนี้มันก็ลาเนี่ยหลายคนก็ เริ่มดำเนี่ยผู้แล้วแน่ก็มีเนาะ อันนี้เรากำลังเออบ่ถือว่า น้ำลังไปได้เรากำลัง เราก็ดูดเอา ใส่ฝนเทียมมาเราก็ได้ ต้องใส่จักรดูดน้ำซอย ดำนาบ่หลายสามคนเนาะมื้อนี้เนาะ ผู้ชายล้วนลุงมาดำซอย จัดไป ทางใดดำแดดแล้วก็ คอมเมนต์บอกกันหน่อยเด้อ ทางนี้ กำลังดำได้ สามสี่ มื้อนี่แหละ แต่บ่มีเวลาได้เฮ็ดคลิปแต่มื้อนี้มีโอกาสได้เฮ็ดก็เลย ถือโอกาสนี้ถ่ายคลิปให้ ทุกคนได้เบิ่งเนาะ กำลังเริ่มขาดเมื่อกี้กำลังไถแล้ว อันนั้นบ่มีน้ำ หายแตะบนบ่มีน้ำแต่ว่าตัวนี้มีน้ำ ใส่ฝนเทียม บ่มีฝน กำลังก็เลยต้องใส่ตัวซอย มามาพอได้ว่างก็มาซอยแน่เด้อ
สีเขียวสีดำยุงสีขาวสีขาว
เส้นมันนั่น
เออเห็นสีขาว
แน่ มีเส้นสีเขียวบ่แม่นของเจ้า
สีเขียวมันดำมันยุง
ไม่ไอ้สัส นั่นแหละยังวะของไผน่ะมาปะไอ้ตัวนี้
ผมมักใส่โอ้ยมึงเสียงปะจ๊ะ
มันว่าลูกเตี้ยเพราะว่า
ประหยัดลูกเสียงเด้อ
คือว่าลูกเตี้ยมาหาทุนนำเจ้ามื้อเช้านี่
ขณะมีดำมันยุ่งห้องเสียง
คือบอกมาเลยซะ
บ่มีห้องไผ
เราบ่เห็นติลูกเตี้ยน่ะบักทุนนะ
มีไผ
ในเตียงนะ
เสียงไผ
เตียง
โอเคเอาดำมากับคอนแล้วเนาะ เหลืออีกนิดนึง ใกล้จะสำเร็จแล้วให้หนึ่ง ตามต่อไป โอเคจบไปแล้วให้หนึ่งเนาะโอ้ย แดดลายแดดลาย ตะเวนยังโอ้ หน้าข้างๆมันก็โลกกะอยู่ไปไว ก็จบไปอีกเนาะไฮที่สอง ไฮที่สามบ่แล้วเนาะเพราะว่าไอ้โปมเฮาบีมันแตกเนาะเพราะว่าใส่เป็นมือด้วยใส่กุ้มลาย ได้ซ้ำนี่ก็เลยพอก่อน ขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าเวลาก็ค่ำนี่แหละ สี่โมงแล้ว ถ้าฝนกับผู้มืดอยู่พ้นก็ได้บ่เห็นมาจากเถื่อ โอเคเนาะเราจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไปเนาะ ไปแล้ว